ป๊าด
สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนครับ
นี่ค่ะตะกร้าแล้ว
ครับทุกคน ผมว่าเรามาเจอมันไม่ได้เลยครับเยอะเก็บอยู่เก็บเยอะเยอะเยอะกว่านี้เยอะมากครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 6 นะครับ เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็กลับมาหมายเดิมครับทุกคน พิกัดป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากหยุด ยาวไป2 วันเลยครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยครับผม2 วันที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสมาเข้าป่าเลาะหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคน เมื่อวานมีคนได้เห็ดก่อแดงครับบ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยลองมาเลาะหาดูครับผมเผื่อมานะเขาบ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ไปรอลุ้นรอรับชมเลยครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดก่อแดง
เห็ดแดง
เห็ดแดงก่อเนาะ
ค่ะ
ทุกคนครับ
เห็ดผึ้งดำค่ะ มีแต่สวยๆเลย
หลังจากที่บ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มา2 วันครับ โอ้เป็นพุ่มเลยครับทุกคน นับนะครับทุกคนว่าพุ่มหนึ่งกี่ดอก
2
และดอกเล็กๆน้อยๆเยอะมากเลยนะครับ
3 4
ดอกเล็กมากเราจะเก็บไว้ครับพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวทุกคนไปดูพุ่มข้างหลังนะครับ
5
ยิ่งกว่านี้อีกครับทุกคน เยอะมาก
6
เป็นก้อนเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ 7 8
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูดอกเล็กดอกน้อย
9
นี่ครับ นี่9แล้วนะครับ
ค่ะ
ดอกเล็กดอกน้อยเยอะมาก บอกไว้ก่อน พรุ่งนี้มาเอาใหม่ ทุกคนดูนี่ ตามบ่าวไทยมา ลกหน่อยครับทุกคน โอ้ย ป๊าด
สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนครับ
ในมือสาวเปีย9แล้วนะคะ 10 10 11
โอ้ย
12 13
ไม่ได้มา2 วันครับทุกคน
14 15 16
ทุกคนแล้วดูทุกคนดูดอกเล็กๆเห็นไหม
17
แบบนี้เราจะเอาไว้นะครับ
อุ้ย 18 19 19 ดอกค่ะ ตรงเนี้ย
โอ้ผมว่าน่าจะเกิน19หรอกเป็น30 40จุดหรอกครับนี่เล็กๆแบบนี้เยอะมากนะครับทุกคน โอ้ยพุ่มเดียวครับ ผึ้งไข่ครับ2 ดอกครับ ผึ้งดำครับ
น้องมีแฝดดอกเล็กด้วยค่ะ
หมู่หนึ่งครับเห็ดผึ้งดำ สวยๆเลยครับ
ฝนตกค่ะ ลื่นมาก
เห็ดผึ้งมองดำครับ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
2 ดอกครับ เห็ดปวกครับ ดอกเดียวครับผม โอ้ขาใหญ่มากทุกคน ดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงก่อ หมู่หนึ่งครับเห็ดผึ้งดำ มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับ แต่เห็ดอะไรก็ไม่ค่อยมีเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งดำเดินไปดูที่เยอะก็ยังไม่มีครับไม่รู้จะยังไงเห็ด ผึ้งขาลายครับ โอ้ยขาใหญ่มาก ผึ้งดำดอกหนึ่งครับ ผึ้งไข่ครับ ผึ้งดำขาอ้วนมากครับ ตุ๊กตาเลยครับขาน้อง เห็ดผึ้งขาลายครับ
โดนปลวกกินขาค่ะ
ผึ้งขาลายครับ น้องไม่ได้แก่นะครับโดนแมลงกิน เป็นหมู่เลยครับ ผึ้งขาลาย
เรียงแถวเลยค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ โอ้ยขาน้องอ้วนมากครับ
ปวกเกือบจะกินแล้วค่ะ
โอ้ย ดอกดำมาก
ดูค่ะ
และสวยมากนะครับทุกคน ผมชอบมากเลยครับเห็ดผึ้งขาลายแบบเนี้ย ดูครับดูขา ผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกนึงครับ ผึ้งไข่ดอกนึงครับ เห็ดก่อแดงครับ ออกตรงรากไม้นะครับ3 ดอก ดอกหนึ่งครับ เห็ดปวก กำลังบาน ยังสวยอยู่ครับ ดอกนี้น้องบานแล้วครับ น่าจะสวยอยู่นะ ขายาวมากครับ ผึ้งมองดำครับ มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดผึ้งดำมีแต่สวยๆค่ะ
จีน้อยๆก็เยอะมากครับ พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะได้เยอะหรือเปล่า
บ่าวไทย นี่ฝั่งนี้
โอ้ยกำลังจะกดหยุดวิดีโอเลยครับ ดอกแต่ดอกน้อยๆน้องเยอะเนาะเป็นจีจีครับ
ค่ะดอกเล็ก
หมานอยู่เนาะสาวเปียตอนนี้
ค่ะ
ดูครับทุกคน
หมานอยู่ค่ะ
อ๋อเห็นหลังแร่ครับ สีเขียว 2 ดอกครับ เห็ดหลังแร่หรือเห็ดหน้าแร่ครับ อุ๊ยตรงนี้สีน้องสวยเนาะสาวเปีย
ค่ะ เป็นสีเขียวค่ะ
อีกดอกครับ เห็ดหลังแร่ครับ คนละสีกับตรงเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน แต่สวยเหมือนกันครับ โดนแมลงกินครับ ดอกสวยมาก ผึ้งมองดำครับ ผึ้งน้ำอ้อย ผึ้งเลือดผึ้งขาลายดอกแฝดครับ เห็ดก่อแดงครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเห็ดจะออกใหม่หรือยังไงครับ ต้องรอลุ้นนะครับทุกคนอีก 2-3 วัน แต่กำลังเริ่มออกใหม่แหละผมว่าเพราะว่าเห็ดหมดหลายวันแล้วครับ เป็นอาทิตย์ ผึ้งดำครับ โอ้ยดอกน้องดำมากครับทุกคน เกือบเดินผ่าน
มองไม่เห็นค่ะที่แรก
สาวเปียหันมาเจอพอดีครับ ดอกน้องดำมาก ผึ้งไข่ครับ
แดงหนาค่ะ
ผึ้งขาลายครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียงครับทุกคน หลังจากไม่ได้มาหาเห็ด2 วันครับ หมานอยู่ครับทุกคนวันนี้ ครึ่งตะกร้าใหญ่ครับ เห็ดไม่รู้จะยังไงครับทุกคนต้องรอลุ้นอีก 2-3 วันครับ รอแดด เพราะช่วงนี้ฝนตกดุมากเลยครับทุกคน ฝนตกทุกวันเลยครับ เมื่อวานก็ตก ป่าชุ่มมากครับวันนี้ เห็ดที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้วันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นเห็ดผึ้งดำนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดผึ้งไข่ครับผม เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ แล้วก็เห็ดก่อแดงครับ เห็ดแดงหนาครับผม แล้วก็เห็ดขาวดิน เห็ดหลังแร่ครับ เห็ดปวกก็ได้ <coughs> เห็ดปวกได้ 3-4 ดอกเนี่ยนะครับ ทุกคน มีแต่ดอกสวยๆครับวันนี้ ไม่เต็มตะกร้าแต่ก็ถือว่าหมานครับ รอลุ้นด้วยกันครับทุกคนอีก 2-3 วัน วันนี้พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาหา ก็จะเป็นพิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับ ทุกคนพิกัดเดิมเนี่ยนะครับ หมานสุดแล้ว เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไทยด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ของพวกเราบ่าวไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ